ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังนะคุณผู้ชมตลอดปี หกห้า ครับที่ผ่านมาภายหลังจากการเปิดขายสลากดิจิทัลพบว่ามีผู้โชคดีจากแอปเป๋าตังแล้วเนี่ยถึง แปดแสนเก้าหมื่น คนนะครับโดยมอบเงินสูงสุดไปแล้วถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท
อืมเจ็ดพันห้าร้อย
เออต้อง
ล้านเลยนะฮะ
เออต้องเร่งเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
เออเพราะคนอื่นเขาเป็นหมื่นล้านกันเลย <laughs> นะฮะทั้งนี้นะครับสลากดิจิทัลบนแอปพลิเคชันกระเป๋าตังเป๋าตังนะคุณผู้ชมได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องครับตอบโจทย์ในเรื่องของราคาซื้อสลากได้ในราคา แปดสิบ บาททุกใบครับบนช่องทางดิจิทัลที่ทุกคนคุ้นเคยโดยนับตั้งแต่งวดแรกที่เปิดซื้อขายสลากดิจิทัลนะครับบอกว่ามีสถิติที่น่าสนใจดังนี้คุณผู้ชมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสลากดิจิทัลเปิดขายทั้งหมดไป สิบสี่ งวดนะคุณก้องสลากดิจิทัลนะครับเปิดขายงวดแรกวันที่
ครับ
สิบหก มิถุนายน หกห้า จำนวนทั้งสิ้น ห้า ล้านใบโดยเฉพาะงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมทำสถิติขายหมดเร็วที่สุดโดยเปิดขายทั้งหมด เจ็ด ล้านใบขายหมดในเวลาแค่ ยี่สิบเก้าชั่วโมง
ก็คือวันกว่าๆ
วันนิดๆเออนะครับขณะที่นะครับงวดวันที่
ครับ
สามสิบ ธันวาคม หกห้า ครับมีสลากออกมาขายมากที่สุดจำนวน สิบหกจุดสอง ล้านใบครับส่วนในปี หกห้า ครับมีผู้โชคดีเนี่ยที่ถูกรางวัลจากสลากดิจิทัลนะครับรวมจำนวนนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น คนเฉลี่ย หกหมื่นสี่พัน คนต่องวดนะฮะรวมเป็นเงินรางวัลทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทก็เฉลี่ยเป็นที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทต่องวดคืองวดหนึ่งเนี่ยนะก็จะถูกกัน ห้าร้อย กว่าล้านนะครับ
อืม
จำนวนสลากที่ถูกรางวัลทั้งหมดนะครับ สองล้านสองแสนใบก็เฉลี่ยถูกรางวัลเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ใบต่องวดครับแล้วก็สลากดิจิทัลมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ใบแต่ไม่ได้แปลว่า
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะหนึ่งคนอาจจะซื้อหลายใบ
ครับ ถูกต้องครับ
ครับ รวมเป็นเงิน เก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งมากที่สุด สิบหก ใบคิดเป็นเงินรางวัลที่ได้รับนะฮะ เก้าสิบหก ล้านบาทก็รายนั้นอ่ะ
ก็ก็ซึ่งก็คือเรารู้แล้วว่าเป็นใครอะนะครับ <laughs> ครับ
เออก็รายนั้นอ่ะ สิบหก ใบอ่ะรวมชุดไงเก่งจริงเออสลากดิจิตอลนะ
ครับ
จากสถิติดังกล่าวนะครับทำให้หลายคนเชื่อว่าครับการซื้อสลากดิจิทัลเนี่ยสะดวกปลอดภัยขึ้นเงินได้ทันทีเพียงเข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วก็เลือกบริการและเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเสร็จแล้วเลือกซื้อสลากดิจิทัลกดค้นหาเลขที่ต้องการครับตรวจสอบเลขสลากกดชำระเงินภายในเวลา สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้นะครับก็เรียกว่ารอผลรอลุ้นผลการออกสลากได้ทันทีครับและยังสามารถจัดชุดสลากนี่ไงได้เหมือนกันตามต้องการในราคา แปดสิบ บาททุกใบด้วย